เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนชาว FIFA Online สาม นะครับ วันนี้ไม่ได้จะมาเปิดการ์ดตำนานแต่อย่างใดนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ การหา MP นะครับ ในเกม FIFA Online สาม นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าช่วงนี้นี่ MP นี่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่ามีการ์ดตำนานแล้วก็การ์ด World Best นะครับ ขายใน MP Shop นะครับ แล้ว MP มันช่วยอะไร มันก็จะช่วยลดเงินที่เราจะเสียในการซื้อการ์ดตำนานหรือว่าการ์ด World Best ลงไปนะครับ ก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์กับคนที่ชอบเติมตังค์แต่ว่าไม่อยากเติมเยอะหรือว่าเติมราคาเต็มนะครับ ส่วนสายฟรีเนี่ยก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะที่จะมานั่งเล่นเก็บ MP นะครับ โอเคก็ไปดูกันเลยนะครับว่า MP หาได้จากไหนได้บ้างนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เรามาดูที่นี่นะครับ ผิด <laughs> ไม่ใช่ กดผิด อ่ะ quest รายสัปดาห์ครับ มันเป็นกิจกรรมหลักๆเลยนะครับ ที่เราจะสามารถได้ MP มาครอบครองไว้ในผู้จัดการของเรานะครับทำยังไงนะครับ มันจะมี quest มาให้ทุกสัปดาห์นะครับ แต่ละสัปดาห์ก็จะมี quest มา เราก็ทำตาม quest นั้นไปนะครับ แล้วเราก็จะได้แต้มของ quest นะครับ แต้มของ quest เอาไปทำอะไรนะครับ เราก็ไปแลกตั๋วนะครับ พอคะแนนมันถึงเนี่ยเราก็ไปแลกตั๋วนะครับ แล้วในตั๋วมันก็จะมีของรางวัลต่างๆนะครับ รวมถึง MP ด้วยนะครับ เราก็จะได้ MP มาจากตรงนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถได้กันฟรีๆเลยนะ แค่ขยันหน่อยนะครับ แล้วก็ quest รายสัปดาห์จะรีทุกๆเที่ยงคืนวันอาทิตย์นะครับ ก็คือรีทุกๆวันอาทิตย์นั่นเองนะ รีเฉพาะตัวรายการ quest นะครับ แต่ว่าคะแนนเนี่ยไม่รีนะครับ คะแนนรีทุกสิ้นเดือนนะครับ วันสุดท้ายของเดือนตอนเที่ยงคืนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทั้งสองผู้จัดการนะครับ ใช้ MP ร่วมกันนะครับ ฉะนั้นอันนี้จะขอแทรกเทคนิคเข้าไปในการหา MP เลยละกันนะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่า MP เนี่ยมันจะรีเซ็ตคะแนนนะครับทุกเดือนนะครับ ฉะนั้นเราก็มีเวลา หนึ่ง เดือนในการที่จะหา MP มาให้ได้มากที่สุดนะครับ ทีนี้ผมเข้ามาผู้จัดการที่สองเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าของรางวัล Up Level นะครับ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจะได้ MP มาครอบครองนะครับ เทคนิคก็คือให้เราปั้นผู้จัดการที่สองนะครับ แล้วก็กดจำลองลีกทุกวันก็ดีนะครับ จนสักเลเวล ผมก็จำไม่ได้เลเวลเท่าไหร่นะครับ มันจะได้ กล่อง Lucky Box นี้มานะครับ กล่อง Lucky Box ก็จะทำให้เราได้ลุ้น MP ไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งในการหา MP นะครับจากการอัพเลเวลนั่นเองนะ ผู้จัดการที่สองช่วยได้นะ เพราะว่าผู้จัดการแรกเราคงแบบ ใช้เป็นหลักคงไม่สามารถปั้นใหม่ได้เรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคเราก็อย่างที่บอกไปนะครับ อย่าลืมนะ ผู้จัดการที่สอง ก็มี quest รายสัปดาห์ของตัวเองนะครับ ก็สามารถช่วยกันทำช่วยกันหา MP กันไปได้นะครับ ทั้งสองผู้จัดการเลยแล้วมันจะรวมเป็น MP เดียวกันนะครับ ทั้งสองผู้จัดการใช้เหมือนกันไม่ใช่ว่า เฮ้ย ผู้จัดการนี้ MP สามหมื่นหกพัน ผู้จัดการอีกผู้จัดการหนึ่ง MP สามหมื่นหกพัน รวมเป็น เจ็ดหมื่นสองพัน อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้มันอันเดียวกันเลยนะครับ โอเค MP ที่เราจะได้มาฟรีๆเนี่ยก็ไม่มีวิธีการอื่นแล้วนะครับ ต่อมา MP ที่เสียตังค์นะครับ ก็คือไอเทมแต่ละอย่างใน shop เนี่ย นะ มันก็จะมีแถม MP นะครับ พวกกล่องใหญ่ๆเงี้ยเนี่ย อย่าง Diamond นะครับ ก็แถม สามหมื่น MP อะไรเงี้ย อันนี้นะครับ แพ็ค อี ซี ก็แถม หมื่น อี พี นะครับ เรียกได้ง่ายๆว่ามันก็เหมือนเป็นส่วนลดมาให้เรานะครับ ถึงได้บอกไปนะครับว่าสำหรับ คนที่อยากเติมแต่ไม่อยากเติมแบบเต็มราคาหรือว่าแบบมีงบไม่มากแล้วกลัวเสียดายอะไรเงี้ย ก็เหมาะอย่างยิ่งนะครับที่จะขยันเก็บ MP กันนะ ส่วนใครที่สายฟรีนี่ก็ ไม่มีความจำเป็นเลยนะครับที่ต้องมานั่งเก็บ MP นะครับ เพราะว่า ของอย่างอื่นที่ซื้อมันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ เช็คไปง่ายๆครับ มันเท่ากับ cash นะ สามหมื่นหกพัน cash ก็คือ สามร้อยหกสิบ บาท ตีไปแบบตรงๆได้เลยนะครับ แค่มันแปลงเป็นเงินจริงไม่ได้ มันแค่เป็นส่วนลดในการซื้อนะครับ แต่ละการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันก็จะมี MP สูงสุดที่ใช้ได้นะครับ แต่เท่าที่เห็นนะครับสำหรับคนที่เล่น quest รายสัปดาห์ เก็บทุกเม็ดนะครับ พอสิ้นเดือนเนี่ยจะมี MP อยู่ประมาณแสนกว่าๆเท่านั้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่รวมกล่องที่เปิดมาได้จากการอัพเลเวลนะครับ ก็เต็มที่แล้วผมว่าน่าจะได้แบบ น่าจะถึง สองแสนนะ เดือนหนึ่งมันก็ช่วยลดไปได้เยอะเลยนะครับ ถ้าเราสามารถปั๊ม MP ได้ถึง สองแสนเนี่ย ก็สามารถช่วยลดราคาการ์ดตำนานไปได้ถึง สองพัน เลยนะครับ ปั้นได้เท่าไหร่ก็ลดได้เท่านั้นนะครับ ก็คิดเอานะ จากการ์ดตำนานกองกลางเนี่ยจาก สี่พัน เราอาจจะซื้อจริงๆแค่ สองพัน ก็ได้นะครับ โอเคก็ฝากเอาไว้นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ ใครที่ยังเป็นมือใหม่แต่ว่า อยากมี MP เยอะๆนะครับ โอเคสำหรับนี้ก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามดูจนจบนะครับ ไว้ครั้งหน้ามีอะไรมาแนะนำก็กดติดตามกด Subscribe กันไว้นะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ